สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เช้านี้ก็ปีนเขานะคะหาหน่อไม้ หน่อไร่อีกแล้วค่ะนะคะแต่เรามาเจอดอกดินนะคะนี่ค่ะ เอฟ ซี ดอกดินโอ้โห วันนี้ยิ่งงามนะคะยิ่งสูงเลย นี่ ดูใกล้ๆค่ะทุกคน อันนี้ยิ่งเป็นดงอยู่นะคะ กำลังขึ้นเพียบเลยนะคะนี่ โอ้เยอะแยะ มีทุกหย่อมหญ้าเลยค่ะฝั่งนู้นด้วย นู่นค่ะพ่อนิ่มก็ หักหน่อไม้นะคะหาด้วงด้วย ได้ไหมพ่อด้วง โอ้เพื่อนบอกว่าได้อยู่นะคะด้วง นี่ค่ะทุกคนเจอเห็ด เห็ดโคนนะคะหรือว่าเห็ดปวกค่ะทุกคนนี่โอ้โหเสียดายเด้เนาะ เท่าหมดแล้วค่ะ แต่ว่ายังแข็งอยู่นะนี่ โอ้ ถ้าได้เยอะคุณแม่ว่าจะเอาอยู่ได้นี่เอาไปแกง นี่ ยังอ้อๆอยู่เลยมีกี่ดอกนี่ห้าหก ห้าหกดอกนะคะนี่ อือหือ ปล่อยให้เป็นเชื้อไม่เจออีกบ่เนาะค่ะ เอฟ ซี ได้สัก หนึ่งแกงก็ยังดีนี่ค่ะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ ถ้าเราเลี้ยงด้วงสาคูก็จะเรียกว่าอะไรเนาะแม่พันธุ์เนาะ
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ด้วงนะคะอันนี้บ้านเราจะเรียกแมงกว่าง เขากำลังมาไข่ใส่หน่อไม้เพื่อที่จะเป็นด้วงหน่อไม้ต่อไปนะคะ ดูพ่อนิ่มนะคะทั้งข้องทั้งกระสอบ โอ้โห ว่าจะส่องด้วงพ่อนิ่มอยู่ได้
สอง เดี๋ยวหาที่วางก่อน
ค่ะเดี๋ยวจะส่องอยู่ ว่าได้กี่ตัวละ
ให้คนมาหาอยู่ด้วย
มีอยู่คนมาหาอยู่ นี่ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน เหมือนไอ้ว่านไผ่เนาะแต่มันอยู่บนภูเขานะคะ น้ำจากธรรมชาตินะคะทุกคน นี่ โอ้โห สวยมาก นี่นะคะ เอฟ ซี หน่อไม้มีแต่อ่อนๆเลยค่ะทุกคน ดูฟังเสียงหนักนะคะนี่ เสียงหัก นี่ โอ้โห อันนี้หน่อใหญ่เลย หน่อวักใหญ่เลย อันนี้เป็นด้วงไหมนี่อุ้ย เดี๋ยวลุ้นค่ะทุกคน นี่เป็นรูนะคะนี่ โอ้เดี๋ยวเราจะให้พ่อนิ่มแกะดูค่ะ ค่ะเจอหน่อไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่จะขุดเอาก่อนโอ้ย นี่ค่ะ ดูนะคะนี่ หาง หางใหญ่มากเลย โอ้อยู่ทางนี้ ขุดหน่อไม้อยู่ค่ะ มีแต่หน่องามๆเด้อหน่อไม้วันนี้นะ ใหญ่มาก นี่ไง โอ้ สับไม่ขาด บาทเดียวไม่ขาดค่ะ โอ้โห กว่าจะได้ อือหือ บาด เบลอเบตือเลยค่ะทุกคนโอ้ย นี่ไงคะนี่ หน่อไม้น่ะ ซุปเปอร์ใหญ่มาก นี่ นี่นะคะอีกหน่อค่ะทุกคน นี่ โอ้ สงสัยจะเป็นแมงมั้งคะนี่ ตับเต่าหรือว่ามีด้วงเนาะ เดี๋ยวดูก่อนค่ะอุ้ยด้วงกินเนี่ย นี่ค่ะด้วงกิน สวยอยู่แต่ด้วงกิน เดี๋ยวเราก็เอาฝั่งนู้นค่ะนู่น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  มีอีกเยอะเลยค่ะ นี่ หน่อนี้ก็มีอีก นี่ นี่ ได้แล้วค่ะอันนี้ โอ้ เอฟซีหัวทิ่มเลย นี่ นี่ค่ะอีกหน่ออยู่ตรงนี้ อ่อน อ่อนมากเลย นี่ค่ะ ได้ละ นี่นะคะในระหว่างนั่งพักเราก็จะมาดูร่วงนะคะ ร่วงหน่อไม้กันค่ะป้าเทืองตัวเอบักเอฟแท้ โอ้หุ่น ได้กี่ตัว
มากัดกัดเข้า
แล้วเอาไปเลี้ยงไว้นะคะนี่โอ้ย เดี๋ยวดูกันเลยค่ะนี่ โอ้นี่ดินี่ ส่องไม่ค่อยเห็นหรอก เดี๋ยวต้องให้พ่อนิ่มแกะดูสิมีไหม อืมเดี๋ยวรอลุ้นนะคะนี่ รอลุ้นกันค่ะว่ามีหรือเปล่า ฮ้อนเถอะเนาะ เดี๋ยวพักยกโอ้โอ้เดี๋ยวดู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 เขาอยู่แบบนี้นะคะนี่ กินหน่อไม้เป็นอาหาร หลังจากเป็นด้วงแล้วเขาจะเป็นอะไรอีก
เป็นแมงที่ถ่ายเมื่อกี้นี่นะ
อ้าวก็จะหมุนเวียนบ่
อืม
วัฏจักรนะคะทุกคนเดี๋ยวจะหมุนเวียนเรื่อยๆ
แล้วมันก็ลงดินลงดินก็เป็นนาง
โอ้ย ลงดินแล้วเป็นนางต่อบ่โอ้ยนี่ไง
แล้วเป็น
เออปล่อยไว้นั่นแหละแล้วก็ใส่ข้องไว้เลยโอ้ใหญ่มากเลยค่ะ
ลุยไรลุยไร
นี่ ด้วงหน่อไม้โอ้ถ้าได้เยอะนี่แซ่บหลายเด้อมันมัน
อืม
ซุปเปอร์เลยนะพ่อนี่รุ่นนี้นะ รุ่น
ซุปเปอร์บิ๊ก
super big เลยค่ะทุกคน นี่นะคะหน่อไม้ทุกคน ทำไมสวยอย่างนี้ นี่ หรือว่าเป็นด้วงแล้วบอ โอ้โห เอฟ ซี จ๋า เดี๋ยวมาดูโอ้ออกแล้วค่ะเป็นด้วงแล้วอันนี้ เดี๋ยวเราเอาหน่อถัดไปเลย นี่ แล้วก็มีหน่อนี้ด้วยนะคะนี่ไง อันนี้ก็เหมือนจะเป็นด้วงแล้วนะคะนี่ เขาแข็ง เดี๋ยวคุณแม่ขอลุ้นก่อนค่ะ นี่เดี๋ยวเราดูกันสิ โอ้โหนี่ไง ด้วงแค้วดำแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นนะคะอันนี้ได้ไหมเนี่ย มีด้วงไหมนี่ อันนี้เดี๋ยวเราดูกันค่ะ น่าจะมีหรือไม่มีนะคะนี่